เปิดวันด้วยประโยคอะไรนะเมื่อกี้
กล้องพร้อมถ่ายสุดหล่อพร้อมยัง
เอ้ยโธ่
นี่ สุดยอด
แล้วสุดหล่อว่าไง
สุดหล่อยังไม่ตื่น
สุดหล่อยังไม่ตื่น สุดหล่อก็ยังไม่ตื่นตื่นสายลากตัวเองไม่ขึ้นเลยเมื่อเช้านั่นตื่นขึ้นมานะแต่ว่าลุกไม่ไหวเพลียเลยมาพักหรือมาเพลียวะเนี่ยโอ้เรารู้สึกคอมันแห้งรู้สึกว่าใช้เสียงเยอะเกินครับรู้สึกว่าร้องเพลงเยอะไปหน่อยทั้ง2 วันเลย
ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย
มาวันนี้มันเลยเหมือนเสียงหมดเสียงเริ่มฟ้องแล้วว่าเอ้ยพักบ้างพักบ้างก็เดี๋ยววันนี้เช็คเอาท์แล้วครับแล้วเดี๋ยวคงหาอะไรกินแล้วก็กลับกรุงเทพละอ้วนพร้อมไหม
พี่พร้อมกูอ้วนตั้งนานแล้ว
นี่ยังไม่ตื่นเลยอ่ะ
ไม่ตื่นเลยนะเต็มขนาดนี้ไม่ใช่ละครไทย
แล้วเหรอ
ใช่พี่เสร็จแล้วที่รักนั่นแหละแปรงฟันหรือยัง
แรงแล้ว
แต่งตัวหรือยัง
ยัง
<laughs> น่าสงสารจังเลยนะ
ยังมาสั่นยังมาสั่น แล้วกล้องมันสั่นหมดอ่ะ
ต้องมันสั่นหมดแต่พี่อะงงกับงานอยู่พี่ก็เลยอะไรยังไงดีวะ
พี่ไปแต่งตัวก่อนนะครับ
โอเค
จริง
สวัสดีครับเช้า Subdar7 นะครับวันนี้ก็ คลิปลงช้าไปหน่อยแต่ก็ยังถือว่า 11 โมงนะครับต่อให้เที่ยงครึ่งแล้วก็ยังถือว่าเป็น 11 โมงได้นะครับเมื่อคืนนอนดูกังกูไบละโอ้โหใน Netflix ก็แนะนำนะหนังอินเดียมันทำมาจากหนังสือ Mafia Queen of Mumbai ป่ะเขาบอกเป็นเรื่องจริงนะครับแต่หนังมันก็จะค่อนข้างเล่าเรื่องด้านเดียวไปหน่อยเล่าแต่ด้านดีๆไม่ได้เล่าด้าน dark อะไรขนาดนั้นแล้วก็ชอบนักแสดงมาก cast ได้เท่มากหนังอินเดียมันก็ต้องมีเต้นๆมีเพลงๆเนาะซึ่งในการเต้นทุกอันของเขาเนี่ยรอบนี้คือเขาตีความได้แบบมีความหมายอย่างมากๆเหมือนกันเราดูแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยแปลกเฮ้ยทำไมถึงเลือกซีนแบบนี้ทำไมถึงอันนี้ แล้วก็มา get หลังจากไปดูประวัติเขาเป็นการตีความมันก็ get ง่ายนะหนังอินเดียแต่แบบคิดค่อนข้างละเอียดแล้วก็หนังอินเดียปกติเนี่ยจะมีสีสันสดใสนะครับแต่เรื่องนี้เลือกใช้สีซีดเขาคิดละเอียดหนังอินเดียก็ไปดูได้ครับดีครับเรื่องนี้ดีมี quote เจ๋งๆในเรื่องเยอะมากลองไปดูประมาณนี้ก็น่าเสียดายที่ไม่ได้เล่าทุกมุมแต่นี่ขนาดไม่ได้เล่าทุกมุมนะเห็นบอกว่ามีฟ้องกันกระจุยกระจายที่อินเดียฮะโดนวิพากษ์วิจารณ์แล้วโดนฟ้องหนักมากเรื่องสร้างจากเรื่องจริงกันเนาะมีกระทบกับคนที่มีชีวิตอยู่จริงๆอันนี้คือเขาประมาณนั้นนะใครมีข้อมูลเพิ่มเติมก็มาพูดได้มาแนะนำผมทีมซาวแท็กซับอังกฤษนะครับมีใครดูกังคูไบแบบไหนก็ลองบอกมาบ้างก็ได้นะครับผมชอบดูซาวแท็กมากๆไม่ว่าเป็นภาษาอะไรส่วนซับก็จะแล้วแต่จะเลือกเอาแต่ก็ส่วนใหญ่ก็จะชอบเลือกซับอังกฤษเราจะได้ฝึกภาษาและเรื่องนี้โห pause บ่อยมากเพราะว่าไอ้เชี่ยคำนี้อะไรวะคำนี้อะไรวะบางทีอ่านรูปประโยคแล้วก็งงๆไม่รู้ว่ารอบนี้แปลอะไรยังไงปกติอ่านก็จะไม่งงนะไม่ค่อย pause รอบนี้เหมือนแบบรูปประโยคมันแปลกๆเฮ้ยเราอ่านแล้วไม่เข้าใจ <laughs> ประมาณนี้
เหมือนมีอะไรจะพูดอะ
อะไรอ่ะ <laughs> ไม่ ร้อนร้อนมากกำลังจะกลับแล้ว
ที่น่าเจ็บใจคือเรามาเนี่ยวันนี้วันที่3เรากำลังจะกลับอากาศดีชิบหายเลยดูเมฆสิโอ้โหเหมาะแก่การถ่ายทำมาก
ใช่
เมฆเป็นก้อนปุ๊กลุกน่ารักมีเงามีแดดสลับกันไปแบบนี้โอ้โห
เมื่อวานนี้แป๊บๆฝนตกแป๊บๆฝนตกนะ
ถือเป็นชะตาแห่งการท่องเที่ยว พยายามไม่เหลือเสียงเลย
หมดละ
เสียงหมดเลย กินอะไรดีต้องการ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
ต้องการลงก๋วยเตี๋ยวเนื้อนั่นแหละครับกำลังจะกลับกันแล้วบอแมน8ทอเด้อพี่น้องถ่ายงานแต่ก็ถือว่าซ้อมได้เดี๋ยวคงหาอะไรกินแล้วก็กลับบ้านนะเดินทางปลอดภัยไว้
อีเกียวันนี้มาอีเกีย ดูหน้าดิ <laughs> ตัวมันนุ่มเนาะ
ข้าวเช้าวันนี้ครับโอ้ my god ต้องมีสักหนึ่งคำชามสวยมากเลยว่ะกินด้วยเครื่องทองว่ะ กูขโมยตะเกียบดีกว่า โอ้โหไม่ Good morning ไว้พวกมึง โอ้โหเครื่องน้ำส้มโคตรดีเลยว่ะ
อยากชิมน้ำซุปดูชิมน้ำซุป ปรุงแล้วนะแต่วันนี้เขาปรุงอร่อย
กระเทียมเจียวก็ดี โอ้ขอให้มึงอร่อยเหมือนกู
ดู
นี่ครับหลังจากไปโปแลนด์มา คือเราเพิ่งรู้ว่ายุคนี้เนี่ยมันหาถุงพลาสติกยากผมแม่งปกติใส่เสื้อผ้าเก่าใส่ถุงพลาสติกตลอดไงก็เลยมาแวะซื้อไว้ดีกว่าเดี๋ยวซื้อไปเผื่อกูประทีปด้วยนี่ฮะ หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้ไว้ใส่เสื้อผ้าเก่าเนาะ แล้วลดราคายังดี
วับกลับมาบ้านแล้วครับโอ้ไม่ได้ขับรถระยะไกลๆนานนี่ยิงยาวมาเลย3 ชั่วโมงนั่นมันโก้หรือเปล่าครับไหนโก้อยู่ไหน เนี่ยโก้อยู่ไหน นี่มันโก้หรือเปล่า นี่โก้หรือเปล่าครับ ว่าไงเด็กว่าไง ว่าไงว่าไง โอ้คิดถึงบ้านต่อให้เรารักการเที่ยวแค่ไหน Home Sweet Home ครับกลับมาบ้านแล้วพี่จอยก็จะรู้สึกว่าใช่เลยคิดถึงบ้านติดบ้านโจบลกสคือ ม้าลายหน้าศาล อ๋อซีบราก็เลยกลายเป็นม้าลายหน้าศาลเดี๋ยวขอจัดของก่อนเดี๋ยวค่อยวาดรูป
มากินข้าวอีเกียครั้งแรกไม่เคยกินข้าวอีเกียไม่รู้อะไรอร่อยเอ้ยกิน fish and chips ดีไหมเอ้ยอันใหม่ด้วย fish and chips
เฮ้ยเราสนใจไส้กรอก คิดถึงไส้กรอกที่โปแลนด์มาครับ เราจะมาลองนี่ก่อนไส้กรอกครั้งแรกนะหลายคนน่าจะกินกันปกติอยู่แล้วอะกินแล้วรู้สึกว่าเอ้ยอยากเห็นน้องภูมิเข็นรถอะ มีขายไหมเนี่ยไส้กรอกอินเดียโคตรน่าเอาไปทำ cooking โอ้แต่มันเผ็ดอยู่แล้วเนาะถ้ามีรสไม่เผ็ดเอาไปทำฮอทดอกของ cooking ตอนล่าสุดนะจะ perfect มากด้วยไซส์ด้วยความกรอบเนาะ บีบมะนาว Fish and Chip ครับเขาบอกว่าเมนูใหม่ ปลา จิ้ม โอ้โหเละ ไม่เหมือนที่กินที่แคนาดานี่ครับ ก็ของโฟเต้นนะ กินได้กินได้ด้วยราคาด้วยเรารู้สึกโอเคไป enjoy
รู้สึกเพลียมาก วันนี้ขออนุญาตลาเร็วแล้วครับ แต่ว่าก่อนลาก็รูปวาดร่างกายไม่พร้อม สติก็ไม่ค่อยพร้อม แต่ฉันอยากจะเล่นอะไรที่มันประหลาดเกินไปละมั้ง วาดไปคิดไปคิดมา คิดถึงศาลต่างจังหวัดศาลตรงสี่แยกที่เงียบๆไม่ค่อยมีอะไร แล้วก็คือไม่ได้มีม้าลายหรอก แต่ว่ามีทางม้าลาย ใช่ มันคือทางม้าลายหน้าศาล <laughs> ภาพในหัวมันกราฟิกมากเลย แต่ว่าวาดออกมาไม่ได้ แล้วก็วาดอยู่นานแล้ว แล้วรู้สึกว่าไม่ค่อย success อะก็เลยจบพอดีกว่า วันนี้เหนื่อยเกิน ขออนุญาตลานะครับ จริงๆมี Q&A ที่พี่จอร์จอยากจะตอบอยู่ แต่ว่าขอพรุ่งนี้แล้วกัน Have a good day ครับ
เราเจอตู้ที่น่าสนใจอีกหนึ่งตู้ไผ่ทองนอกจากตู้เต่าแล้วมีตู้ไผ่ทองแหม ดูขายดีครับขายหมดทุกอย่างเลยครับแต่ขายแพงมากครับ35 ดอลลาร์แพงเยี่ยๆแต่เราต้องกินให้ดูครับ35 ดอลลาร์แล้วก็จะ35 ดอลลาร์มาจ่ายครับนี่ จ่าย35 ดอลลาร์บ้าไปแล้ว ข้างในเขาคุณป้าเขาตักไอติมอยู่หุ้ย ออกมาแล้วเขาบอกว่ามีช้อนอยู่ข้างๆนะฮะ ไม่มีช้อนเรียบร้อยความประทับใจแรก35 ดอลลาร์ ไม่มีช้อนมันรู้สึกไม่ค่อยตื่นเต้นเลยนะมันไม่เหมือนตู้ทำกาแฟสดอ่ะมันออกมามันเหมือนตู้กดน้ำเฉยๆอ่ะมากว่าจะหาช้อนเจอครับละลายเรียบร้อย ดูความละลายนี้ มันน่าจะมีลูกเล่นอะไรหน่อยนะนี่มันกดแล้วมันก็จบเลยอ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ